ทุกคน เช้าแล้วนะคะของวันนี้นะ ที่เรานอนโรงแรมที่เป็นห้อง เขาเรียกว่าตู้นะคะ cube นะคะ ก็หลับสบายดีเตียงนุ่มหมอนนุ่มดีนะคะ
ที่เห็นนี่คือสีรถไฟฟ้าใต้ดินของสิงคโปร์นะคะ เราลงที่สนามบิน เราจะต้องรู้ว่าสีไหนไปขึ้นที่ terminal ไหนค่ะ ใช่ว่าเราจะรู้ตั้งแต่ตอนแรกนะคะ เพราะว่าเราขึ้นผิดมาแล้ว เราลงหลายรอบก็เลยแชร์เป็นประสบการณ์ค่ะ เราขึ้นสายสีเขียวมานะคะ สถานีบูกิส ทางออก B ค่ะ คืออย่างหนึ่งที่แนะนำนะคะ ถ้ามาให้โหลด map ของรถไฟฟ้าของเขาเอาไว้ ดูชื่อ station พอฟังแล้วจะได้คุ้นหูค่ะ เพราะบางครั้งก็เป็นภาษาจีน ภาษามาเลหรือภาษาอังกฤษค่ะ เสียงภาษาจะทำให้เราไม่คุ้นนะคะ โหลดมาก็จะได้รู้ว่าเราเตรียมตัวลงที่ไหนนะคะ ที่ที่เรากำลังจะพาไปนะคะก็คือโรงแรมของเราชื่อว่า Cube Boutique Capsule Hotel อยู่แถว Kampong Glam นะคะ ออกจากทางออก B นะคะ จะผ่านโรงพยาบาลรัฟเฟิลนะคะ เดินไปถึงโรงแรมแล้วเลย นี่คือหน้าโรงแรมเขานะคะ ที่เราจองมาพักที่นี่เพราะว่าเขาเป็นตู้นอนที่มีห้องเฉพาะของผู้หญิงนะคะ เรามีความรู้สึกปลอดภัยดี ก็เลยจอง ตอนจองมานะคะ จองก่อน 3 เดือนล่วงหน้าเลย ราคาอยู่ที่ 1,300 กว่าๆนะคะ แต่ถ้าจองใกล้ๆก็ 2,000 กว่าเลยค่ะ แต่ละกลุ่มห้องนอนมีชื่อเฉพาะของเขาด้วยนะคะ เหมือนจะเป็นชื่อถนนนะคะ ก่อนเข้าก็มีคีย์การ์ดให้เข้าไปได้นะคะ นี่คือบรรยากาศของห้องนอน ห้ามสูบบุหรี่แล้วก็ห้ามเอาทุเรียนมานะคะ ที่ตู้นอนเราจะมีคีย์การ์ดใช้ได้ที่ล็อกเกอร์รองเท้า ล็อกเกอร์ที่นอน นี่คือที่นอนเรานะคะ ได้หมอน2ใบ แล้วก็ตู้เก็บของด้านบนนะคะ 3 ตู้เลยทีเดียว นอนได้ค่ะ สบายดี ที่แขวนเสื้อผ้าก็อยู่ด้านบนนะคะ ส่วนปลั๊กที่เขามีในห้องนอนนะคะ ปลั๊กของไทยเสียบได้เลยค่ะ ดีเยี่ยมมากเลย จริงๆแล้วก็เตรียมไปอยู่นะคะ ส่วนไฟระบบแสงสว่างในตู้นอนของเรานะคะ มีให้2สีนะคะ สีขาวกับสีส้มนะคะ สามารถปิดไฟได้ในตู้นอนเราเองได้ แต่ถ้าใครนอนหลับยากนะคะ อย่าลืมเอาเอียร์ปลั๊กหรือที่อุดหูไปด้วยนะคะ ก็จะได้ยินเสียงกันและกันอยู่นะคะ และประตูปิดต้องการความเป็นส่วนตัวก็จะเป็นผ้าม่านแบบดึงลงนะคะ แต่อย่าเผลอตอนยืดตัวตอนใส่กางเกง ยืนขึ้น เดี๋ยวหัวจะชนผนังด้านบนเอา ฮิฮิ ส่วนแอร์เป็นแอร์รวมนะคะ ปรับไม่ได้ แต่จะมีช่องแอร์ให้เราอยู่นะคะ คิดว่าไม่น่าจะร้อนนะคะ เดินเข้ามาในตู้ของกลุ่มนอนผู้หญิงเรา ก็รู้สึกเย็นทีเดียวค่ะ เซตของที่เตรียมให้เหมือนโรงแรมทั่วไปค่ะ แปรงสีฟัน ยาสีฟัน แล้วก็น้ำขวดเล็ก1ขวดนะคะ
นี่ห้องน้ำนะคะ โอเคนะคะ มีแชมพูยาสีฟัน มีไดร์เป่าผมนะคะ แล้วก็ซิงค์น้ำ อันนี้ส่วนนี้ก็จะเป็นแค่ห้องน้ำนะคะ ไม่มี shower ไม่มีอาบน้ำนะคะ นี่ห้องทั่วไป พื้นนะคะ ทุกคน เช้าแล้วนะคะของวันนี้นะ ที่เรานอนโรงแรมที่เป็นห้อง เขาเรียกว่าตู้นะคะ cube นะคะ ก็หลับสบายดี เตียงนุ่มหมอนนุ่มดีนะคะ มากันได้นะทุกคน เขามีหลายสาขา และหลายๆประเทศก็เป็นแบบนี้แล้วนะคะทุกคน ของแขวนอะไรก็อยู่ข้างบน เราอยู่ข้างบนนะคะ นี่อันนี้คือแอร์แล้วนะ แล้วก็อันนี้วิวบรรยากาศนะคะทุกคน ใช้มือถือไหนก็อาจจะไม่ได้มองกล้อง เราจะพาไปเยี่ยมชมบรรยากาศที่ไหนต่อ อย่าลืมติดตามกันแล้วนะ
ยังไม่จบนะคะทุกคน
ขอบคุณค่ะ
ถัดไปจะเห็นว่าเป็นชื่อห้องแต่ละห้องต่างๆนะคะ ก็จะเป็นชื่อถนนเหมือนที่เราบอก แล้วก็ไปกินอาหารเช้ากับเราต่อก่อนนะคะ ดูกันสิคะว่ามีอะไรบ้าง
นี่ไข่เขาให้ทำเองได้นะคะทุกคน ดูซีเรียลนะคะ น้ำชาของเขา จานชามอยู่ข้างล่าง ขนมปังก็ปิ้งไปเลยค่ะ มีโต๊ะกินข้าวตรงนี้ก็ได้นะคะ หรือตู้กดน้ำเขาก็มี
หลังเรากินเสร็จนะคะ ไปดูรอบๆโรงแรมกันว่ามีอะไรบ้าง ตอนที่เราเดินเข้ามานะคะ เราเข้ามาในซอยที่ตรงข้ามกับอาหรับสตรีทนะคะ คือซอยนี้ ตอนเดินลงจากรถไฟฟ้าใต้ดินนะคะ ถ้ามองเห็นที่มัสยิดแสดงว่าเดินมาถูกทางแล้วค่ะ เพราะโรงแรมจะตั้งอยู่ที่ ไม่ไกลจากมัสยิดเลย บริเวณรอบๆ ก็ดูไม่น่ากลัวเลยนะคะ มีร้านขายของเต็มเลย แล้วนี่คือประวัติของเขานะคะ Kampong Glam อย่าลืมตามรอยได้นะคะ อย่าลืมกดติดตามว่าเราจะพาไปเที่ยวไหนต่อ